สวัสดีครับ ผมแอดมินเฟรนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอล เอฟ เอ คัพกันบ้างนะครับ รอบที่ ห้า แล้วนะครับ ระหว่างลูตันทาวน์นะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook ช่อง TikTok ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับกิจกรรมดีๆจากทางเพจไปดูบอลนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปชมศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับตอนนี้นะเพจไปดูบอลเปิดจองเรียบร้อยแล้วนะครับดูบอล สองถึงสาม คู่นะครับเที่ยวเยอรมันจุใจ เก้า วัน หก คืนนะครับซึ่งเราจะไปดูทีมชาติอังกฤษนะครับกับทีมชาติโปรตุเกสนะครับอย่างน้อย สอง แมตช์แล้วก็ add-on เป็นแมตช์ที่ สาม นะครับอยู่ที่ว่าเราจะไปดูรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเนี่ยเป็นคู่ไหนนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถสอบถามมาได้ที่ ไลน์ at go to stadium ได้เลยนะครับขอ ไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับ ไปเริ่มกันที่ลูตันทาวน์นะครับ ทีมน้องใหม่ในพรีเมียร์ลีกอย่างลูตันเนี่ยได้รับเสียงชื่นชมมากจากสไตล์ฟุตบอลนะครับที่เรียกว่าเกมรุกเนี่ยยอดเยี่ยมนะครับเล่นเปิดเกมบุกนะครับสู้กับทีมสโมสรใหญ่ๆนะครับได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเวลาที่เล่นในบ้านนะครับแต่ว่าทีมลูตันเนี่ยก่อนมาถึงนัดนี้เนี่ยเขาแพ้มา สาม นัดติดต่อกันเลยนะในพรีเมียร์ลีกนะครับต่อเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับทำให้ทีมของร็อบเอ็ดเวิร์ดเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบแปด ของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับตารางเอเวอร์ตันอันดับที่ สิบเจ็ด อยู่ หนึ่ง แต้มนะครับโดยเกมลีกนัดถัดไปจะเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่าในสัปดาห์หน้าเลยนะครับอย่างไรก็ตาม ในถ้วย เอฟ เอ คัพใบนี้นะครับก็สามารถทะลุมาถึงรอบที่ ห้า นะครับโดยคว้าชัยในเกมเยือนได้อย่างน่าประทับใจมาแล้ว สอง นัดด้วยกันนี้นะครับโดยชนะโบตันวันเดอร์เลอร์ สองหนึ่ง ในรอบที่ สาม ก่อนที่จะเอาชนะเอเวอร์ตันด้วยสกอร์เดียวกันนะครับในรอบที่ สี่ ปลายเดือนที่แล้วนะครับทำให้ ทีมลูตันเนี่ยนะครับซึ่งไม่เคยคว้าแชมป์เอฟเอคัพเลยนะครับแต่พวกเขาก็เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในการแข่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด และ สิบเก้า ได้อย่างโด่งดังในยุคสมัยนั้นนะครับ โดยพ่ายต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป สองประตูต่อหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนัดนี้นะครับลูตันเนี่ยไม่มีอะไรจะเสียครับ เล่นในบ้านใส่เต็มแน่นอนนะครับ ถ้าชนะก็เข้ารอบต่อไปนะครับ แล้วก็สร้างประวัติศาสตร์ได้อีกด้วยนะครับ โดยนัดนี้นะครับลูตันจะยังขาดนักเตะนะครับสำคัญสำคัญอย่างอเดบาโยนะครับที่มีปัญหาต้นขานะครับ ทอมล็อกเยอร์นะครับมาเวลัสนาคัมบ้านะครับ เจคอบบราวน์นะครับ แมตต์เอเดอร์เซนนะครับที่หายไม่ทันแน่ๆ แล้วก็อัลฟี่โดดี้และอัลเบิร์ตแซมบี้โลคองกานะครับจะได้รับการทดสอบความฟิตก่อนลงสนามแมตช์นี้อีกทีนึงนะครับมาดูทั้งฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเนี่ยผ่านเข้ารอบ เอฟ เอ คัพเรื่องนี้มาด้วยการ ชนะทีมฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับในรอบที่ สาม ห้าศูนย์ นะครับแล้วก็บุกไปชนะท็อตแนมสเปอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็แมนซิตี้เนี่ยคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาแล้วนะครับทั้งหมด เจ็ด สมัยนะครับเขาคือผู้ถือถ้วยรางวัลนี้นะครับโดยเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อหนึ่งในนัดชิงชนะเลิศปีที่แล้วด้วยนะครับดังนั้นแมนซิตี้เนี่ยจะพยายามป้องกันแชมป์ในถ้วยนี้ให้ได้นะครับโดยเป็น สอง สมัยติดต่อกัน ฟอร์มในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็สามารถเอาชนะโคเปนเฮเกนใน ยู ซี แอล สามหนึ่ง นะครับเลกแรกของ ยู ซี แอล นะแล้วก็ในพรีเมียร์ลีกนะครับก็เพิ่งบุกไปชนะบอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ นะครับโดยทำให้ ทางแมนซิตี้นะครับอยู่ในตำแหน่งรองจ่าฝูงนะครับยังมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์แบบดับเบิลแชมป์ในประเทศได้อยู่นะครับโดยรั้งอันดับสองของตารางตามหลังลิเวอร์พูลหนึ่งแต้มนะครับโดยการเตะเท่ากันนะครับยี่สิบหกนัดนะครับตอนนี้นักเตะที่บาดเจ็บเนี่ยก็จะมีแค่จอสโกกวาดิโอคนเดียวนะครับที่ยังมีปัญหาข้อเท้านอกนั้นเนี่ยโอ้โหแมตช์นี้บอกได้เลยว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับพักตัวหลักแน่นอนนะครับน่าจะมีการส่งดาวรุ่งหลายๆคนลงสนามด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องรอดูดีๆว่าทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยจะพักใครบ้างนะครับแล้วก็จะส่งใครลงสนามบ้างนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับเคยเจอกันมาแล้วทุกรายการห้าสิบครั้งนะครับลูตันชนะสิบสี่เสมอสิบห้าและแมนซิตี้ชนะยี่สิบเอ็ดครั้งนะครับแล้วก็ครั้งล่าสุดที่เจอกันนะครับก็เป็นแมนซิตี้บุกมาชนะ สองหนึ่ง นะครับในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับเพราะว่าเคยเจอกันในพรีเมียร์ลีกแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับโอ้โหอันนี้น่าจะเคยเจอกันในลีกรองนะครับก่อนนี้เยอะจริงๆนะครับห้านัดหลังสุดนะครับแมนซิตี้นะครับก็ชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับส่วนลูตันชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้สามนะครับฟอร์มต่างกันลิบลับนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยการยิงประตูนะครับเวลาเป็นเจ้าบ้านนะครับลูตันอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ประตูต่อนัดนะครับแมนซิตี้นะครับอยู่ที่ สองจุดสาม ประตูต่อนัดนะครับค่าเฉลี่ยในการเสียประตูเวลาเป็นเจ้าบ้านนะครับทางลูตันอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ประตูต่อนัดนะครับแมนซิตี้เนี่ยเ, เวลามาเยือนจะเสียแค่ ศูนย์จุดหก ประตูต่อนัดเท่านั้นเองโหน้อยมากๆนะฮะแล้วก็นักเตะที่ยิงประตูได้มากที่สุดในถ้วยนี้นะครับของลูตันเนี่ยนะครับจะเป็น คาริวูโดแล้วก็ตาฮิชองนะครับคนละหนึ่งลูกนะครับออกเบเน่อีกหนึ่งลูกนะครับส่วนแมนซิตี้นะครับจะเป็นฟิลโฟเดนที่สองประตูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนัดนี้ฟิลโฟเดนน่าจะได้ลงด้วยนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับของลูตันเนี่ยขออนุญาตโฟกัสไปที่ตาฮิชอง โดยตาฮิชองนะครับเป็นอดีตเด็กบ้านนะครับเยาวชนของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามนะครับก็เลยย้ายตัวเองมาอยู่กับลูตันทาวน์นะครับแล้วเราก็เรียกว่าเป็นตัวหลักของลูตันทาวน์เลยนะครับตอนนี้ลงสนามในพรีเมียร์ลีกยี่สิบนัดยิงไปหนึ่งประตูนะครับแล้วก็มีลีกคัพอีกหนึ่งนัดนะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้นะครับตาฮิชองน่าจะได้ลงวาดลวดลายนะครับเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แน่นอนนะครับในส่วนของทางฟิลโฟเดนนะครับฟิลโฟเดนเนี่ยก็เป็นนักเตะที่เป็นลูกหม้อนะครับเป็นเด็กปั้นของทางแมนซิตี้นะครับเหมือนกันนะครับตอนนี้แมนซิตี้เนี่ยนะครับนัดนี้น่าจะพักตัวหลักหลายคนแต่ว่าทางขวาเนี่ยอาจจะยังคงฟิลโฟเดนไว้นะครับโดยสถิติของฟิลโฟเดนนะครับลงสนามพรีเมียร์ลีกยี่สิบเก้า ยี่สิบหกนัดนะครับซัดไปเก้าประตูกับอีกเจ็ดแอสซิสต์แล้วก็ ยู ซี แอล นะครับหกนัดสี่ประตูอีกสามแอสซิสต์โอ้โหเรียกได้ว่าฟอร์มดีมากๆเลยทีเดียวนะครับนักเตะปีกขวาทีมชาติอังกฤษคนนี้นะครับสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับ ทางลูตันกันก่อนนะครับลูตันเนี่ยไม่น่าจะปรับแผนนะครับจากนัดที่เจอลิเวอร์พูลมากนักนะครับเพราะว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนตัวนะใช้ทีมครูนะครับตัวเก่านะครับผู้รักษาประตูมือเก่านะที่เป็นสำรองของลูตันตอนนี้นะครับเซนเตอร์แบ็กสามคนนะครับใช้เทนดี้เมงกี้นะครับกาเบรียลโอโชนะครับอาริอามารีเบลนะครับแล้วก็มิดฟิลด์สี่คนด้านบนนะครับเป็นออกเบเน่นะครับอัลเบิร์ตแซมบี้โลกองกานะครับลอสบัคลีย์แล้วก็อัลฟี่ดอตตี้นะครับตัวรุกสามคนด้านบนนะครับก็ อยู่หลังกองหน้านะครับจะเป็นไตที่ช่องนะครับคาร์ลี่วูดโรนะครับและข้างหน้าเป็นคาร์ตันมอริสนะครับไปดู สิบเอ็ด ตัวจริงของทางฝั่งแมนซิตี้กันบ้างนะครับซึ่งนัดนี้อย่างที่บอกว่าเจอกับลูตันนะครับทางแมนซิตี้เนี่ยน่าจะจัดสำรองลงหลายคนนะครับเพราะว่าตัวหลักๆเนี่ยนะครับน่าจะเก็บไว้ใช้กับแมตช์ไม่ว่าจะเป็น ยู ซี แอล นะครับหรือว่าทางพรีเมียร์ลีกที่จะมีเกมหนักๆในเดือนมีนาคมต่อไปนะครับซึ่งจะมีแมตช์ที่เจอกับทาง แมนยูนะครับแล้วก็เจอกับลิเวอร์พูลแล้วรวมถึงไบรตันกับเซนนอนด้วยนะครับเป็นสี่แมตช์ที่ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับมีโอกาสนะครับถึงการวัดผลในการลุ้นแชมป์เลยทีเดียวนะครับ และนี่นะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าน่าจะใช้ระบบ สาม สอง สี่ หนึ่ง นะครับซึ่งแปลกมากนะครับเป็นระบบที่ใช้ในแมตช์ที่เจอกับบอร์นมัธเหมือนกันในเวลาเป็นทีมเยือนนะครับเอาผู้รักษาประตูนะครับน่าจะเปลี่ยนมาใช้เซฟานออเดก้านะครับกองหลังสามคนนะครับน่าจะเป็นทางนาธานอาเก้นะครับมานูเอลอาคันยี่นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ จอห์นสโตนนะครับอีกคนหนึ่งนะแล้วก็พักลูเบดีอาร์ตไว้นะครับมิดฟิลด์ตัวรับสองคนนะครับน่าจะใช้เป็นทาง มาติโอโควาซิชนะครับยืนคู่กับโรดี้นะครับแล้วก็สี่ตัวด้านบนนะครับน่าจะเป็นทางขวานะครับฟิลโฟเดนตรงกลางนะครับมาติอาร์ตนูเนสนะครับแล้วก็จะมี ทาง ออสการ์บ๊อบอีกคนหนึ่งนะครับและทางซ้ายเนี่ยใช้เป็นแจ็คกิริตนะครับหน้าเป้านะครับอาจจะเปลี่ยนมาใช้ทางจูเลียนอัลวาเรสบ้างนะครับทัศนะนัดนี้นะครับมองว่ายังไงเนี่ยแมนซิตี้ยังไงก็เหนือกว่านะครับเหนือกว่ามากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะบุกมาชนะนะครับทางลูตันไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ หากชอบคอนเทนต์สายนี้ของทางเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook ช่อง TikTok ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับทางผมเองก็ไม่ใช่กูรูนักวิเคราะห์วิจารณ์เป็นหลักนะครับแต่ผมเองนะครับแต่เราก็เป็นคนที่ชอบนะครับในการรักดูฟุตบอลนะครับรักในการชมนะครับแล้วก็มีโอกาสไปชมถึงขอบสนามเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางเพจไปดูบอลนะครับก็มีการจัดทริปจัดทัวร์นะครับไปดูบอลแดงเดือดนะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ลุ้นแชมป์ลิเวอร์พูลนัดสุดท้ายในบ้านนะครับซึ่งตอนนี้ราคาแรงมากๆนะครับแต่ว่าท่านใดสนใจนะครับยังสามารถสอบถามข้อมูลนะครับจองทัวร์กับเรานะครับแล้วก็ซื้อตั๋วกับเราได้ด้วยนะครับที่ ไลน์ at go to stadium นะครับสุดท้ายนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมแอดมินเฟรนนะครับจะกลับมาพบกับทุกท่านในคลิปต่อไปแน่นอนนะครับยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube Facebook ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับแล้วก็ใครสงสัยข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศนะครับไปดูฟุตบอลก็แอดไลน์ Go to Stadium ได้เลยนะครับ